ยังอยู่กันในเรื่องของเรือค่ะ มาดูกันในเรื่องการดูแลความปลอดภัยในการเดินเรือช่วงปีใหม่ค่ะทางศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับ
ก็ได้ตรวจเข้มและเรือท่าเรือเฟอร์รี่ดอนสักสมุยแล้วก็มาจากสมุยมาดอนสักหลังประชาชนนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางกลับจากฉลองเทศกาลปีใหม่ค่ะ โดยนาวาเอกณัฐพลสิ้นพูนพ้นรองผู้อำนวยการศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้บอกว่าตามที่การท่องเที่ยวของหมู่เกาะทะเลใต้ได้ขยายตัวนี่แหละค่ะแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลก็เป็นที่นิยมนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติและก็ชาวไทย มีจำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นค่ะ ทางศรชลจังหวัดสุราษฎร์ธานีศรชลภาคซ่องก็ได้ข้อสนับสนุนเรือต่อ113จากท่านทัพเรือสงขลาออกลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยการท่องเที่ยวทางทะเล การเดินทางกลับบ้านและก็การช่วยเหลือประชาชนระหว่างการเดินทาง การท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางทะเลชายฝั่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ
ครับทางศรชลเองนะครับนะ
ค่ะ
ศูนย์ควบคุมความมั่นคงทางเรือเนี่ยนะครับได้รวมกันตรวจอุปกรณ์เดินเรือของเรือท่าเรือสีทานเฟอร์รี่เส้นทางดอนสักสมุยสมุยดอนสักนะครับเพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารและก็นักท่องเที่ยวตรวจสอบใบอนุญาตการใช้เรืออุปกรณ์ช่วยเหลือและก็ชูชีพต้องมีครบจำนวนนะครับตามข้อกำหนดของเจ้าท่าและก็แจ้งประสงค์นะครับติดตามพยากรณ์อากาศเพื่อความปลอดภัยคนเดินเรือนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้านรองผู้ศรชลสุราษฎร์นะครับได้กล่าวว่านะครับนะเรือโดยสารสาธารณะได้ปฏิบัติตามแนวทางของกรมเจ้าท่ากำหนดไว้อย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกับเรือทั่วไปนะครับที่เจ้าของเรือผู้ควบคุมเรือให้บริการเดินเรือโดยความปลอดภัยนั่นเองครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการบูรณาการรวมกันนะคะของเจ้าหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยทางทะเลนั่นเองค่ะ